Last Run เนี่ยผมได้แอบไปชุบตัวเยอะพอสมควรนะครับผมกลับมาอีกทีนึงก็คือผมเวลสิบแปดแล้วโหห่างกันไปไกลมากนะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยผมเวลประมาณเวลสิบกว่าๆมั้งเนี่ยเวลเวลห้าหรือเวลสิบวะจำไม่ได้แล้วครับผมตอนนี้ผมเวลสิบแปดแล้วโหเล่นไปเยอะจริงๆครับผมสังเกตว่าปืนในมือผมเนี่ยผมถือปืนร้อยนัดอยู่นะผมเป็น เอ็ม สองสี่เก้า นะแล้วก็มีทองอยู่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อื้อหือ เจ็ดหนึ่งพันแล้วนะครับผม ที่ผมบอกว่าผมจะเก็บอ่าเก็บทองไปซื้อหมานะครับผมซื้อหมาเนี่ยผมอยากได้ Pink Panther เนี่ยเออผมอยากได้จริงๆว่ะแต่ว่าผมขอยกเลิกไปก่อนนะผมผมยังไม่ซื้อสัตว์เลี้ยงตอนนี้นะสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่ามันก็แค่ช่วยเราโจมตีศัตรูให้นะผมโจมตีซอมบี้ให้ผมก็คิดว่ามันจะวิ่งไปเก็บของให้อะไรอย่างนี้นะผมหรือว่าช่วยฮิวให้มันก็แค่กัดซอมบี้ให้นะผมแต่ว่ากัดแค่บางตัวนะสุ่มกัดให้เฉยๆครับผมแต่ตอนนี้ผมอยากได้ได้ปืนปืนปืนหนึ่งที่ผมอยากได้ เนี่ยผม ปืน เอ็ม สองสี่เก้า ปืนเนี้ยอ่ามันราคาสองร้อยห้าสิบทองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสองร้อยห้าสิบทอง ยังมีอีกหลายปืนนะผมที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะเนี่ยพวกปืนระดับล่างๆนะครับผมผมก็ข้ามมา เอ็ม สองสี่เก้า แล้ว A R เอ เค กับสกาไม่ได้ซื้อเลยนะผมข้ามมา เอ็ม สองสี่เก้า เลย เหลือแต่อ่า เอ ดับเบิลยู นะครับผมแล้วก็ minigun ไอตัว minigun เนี่ยมัน หนึ่งพัน ทองครับผมผมมีอยู่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอีกประมาณสักสามสิบกว่าอันนะผมสามสิบกว่าทองผมจะก็ผมก็จะปลดล็อกได้แล้วปืน minigun แต่ว่ามันบอกว่าผมต้องเวลยี่สิบก่อนนะผมตอนนี้ผมเวลสิบแปดนั่นหมายความว่าผมจะไม่สามารถซื้อได้นะต้องรอไปก่อน แต่ปืนอื่นน่าจะซื้อได้หมดเลยนะ มันนี่บอกเลเวลแต่ minigun ต้องเวลยี่สิบเท่านั้น โอ้โหใส่กระสุนนี่คือแบบเต็ม max ครับผมเยอะมากๆ fire rate ก็สูงมากๆด้วย damage ก็เยอะนะแต่ snipe อู้ snipe เต็มหลอดเลยว่ะ snipe เยอะกว่าครับผม hand damage คืออะไรวะแรงถีบเหรอแรงถีบเอาแรงถีบของ minigun มันเยอะกว่า reload นานกว่าเหรอเนี่ยเนี่ยหลอด reload เต็มหลอดเลยเนี่ย แล้วถ้าเกิดเป็นปืนพกอะ ปืนพกหลอดนิดเดียวอ่ะมันแน่นอนครับผมปืนสั้นมัน reload ไว minigun นี่เต็มหลอด เอ็ม สองสี่เก้า ก็เต็มหลอดนะโหลดนานมากๆโอเค เดี๋ยวเราเก็บเร็วๆกันดีกว่าตอนนี้ผมเวลสิบแปดแล้วครับผมเล่นอ่าไม่รู้นานเท่าไหร่นะผมกว่าผมจะเวลยี่สิบอะคงต้องเล่นไปสักพักหนึ่งแต่ที่แน่ๆเนี่ย อ่าทองเนี่ยเราได้แน่นอนครับผม หนึ่งพัน ทองแต่ถ้าเกิดทองผมเหลือเนี่ยผมจะเอาไปซื้อหมานะผมไปสุ่ม ในการสุ่มเนี่ยผมจะสุ่มตู้นี้นะผมอยากได้ Pink Panther มากเลย ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมผมนั่นหมายความว่าผมต้องมีทองประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆผมต้องเผื่อไว้พันหนึ่งนะผมเอาไว้ซื้อ minigun นะ แต่ต้องเวลยี่สิบก่อนตอนนี้ผมต้องไปเล่นนะครับ ก็คือวิ่งไปเอ้ยผมลืมซื้อกระสุนมา เริ่มเกมมามันจะแจกแบงค์สีเขียวให้เราแค่ร้อยเดียวนะผมที่เหลือเราเราต้องไปหาเองอันนี้นะผมมันมี chapter สองด้วยจะมีด่านที่สองนะผมแต่ว่าเขากำลังทยอยอัปเดตมานะผม พออัปเดตเสร็จเนี่ยเราต้องวิ่งเข้าไปในเนี้ยแล้วมันจะ warp ของเราอ่า warp ตัวเราเนี่ยไปที่อื่นผมไม่แน่ใจว่าไปที่ไหนนะผมเกมเนี้ยอ่าประวัติอ่าเพิ่งสร้างเมื่อปีสองพันยี่สิบห้าเองครับผมสร้างได้แป๊บเดียวเอง ผมเองก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะผม มาเริ่มกันเลย หัวนัดเดียวตายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนไหนก็หัวนัดเดียวตาย แต่จะมีบางตัวที่หัวนัดเดียวไม่ตายก็คือตัวใหญ่อะตัว muscle กล่องพวกนี้มันจะสุ่มว่าเราจะได้เงินหรือว่าจะได้กระสุนนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันมันมีโอกาสได้ทองปะนะตอนผมเก็บผมก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าได้อะไรบ้างเอ้ยโอ้ยโดนตบไปหนึ่งทีว่ะ ไม่เป็นไรนี่นี่เดินข้ามไปเออนี่โดนตบหนึ่งทีไม่เป็นไร แลกกับเงินร้อยห้าสิบโอ้โหไม่คุ้มเลยว่ะ อันไหนๆก็จะผ่านละยิงไปให้หมดเลย ยิงแล้วมันได้ เอ็กซ์ พี นะผมเราต้องยิงบ้าง แล้วก็ได้เงินเอาไปอ่าซื้อกระสุน อ่ะเดินเก็บตามฉากไปก่อนนะผม อ่ะโอเคทองมันมีแค่นี้นะครับผมก็ได้ซื้อกระสุนไปตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งร้อยนัดพอดี อ้าว นี่มันด่านฟาร์มนี่ว่ะแล้วทำไมไร่อ้อยมันเพิ่งจะเกิดเหรอเนี่ยเพิ่ง spawn อ้าวฟางอ้าวไม่ใช่อ้อยไม่ใช่อ้อยนี่มันมันคือต้นข้าวโพดแล้วทำไมข้าวโพดไม่เกิดวะ เนี่ยดิระยะห่างเนี่ย อ๋อมันลบ texture ออกเหรอแบบ ไม่ให้มันดูเกะกะเกินไปเดี๋ยวคนเขามองไม่เห็นอย่างนี้เหรอ เออตอนผมเล่นแรกๆเนี่ย ต้นข้าวโพดเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับผม รู้สึกว่ามันทำให้น้อยลงนะ นี่นี่นี่ กระสุนเหลือก็ยิงนะครับผมเก็บ เอ็กซ์ พี ไป คลาสที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือเป็นคลาสของ runner นะผมวิ่งไวมากๆอ่ะเอาไปดูก่อน นี่นะผมผมยังเล่น runner อยู่นะผมวิ่งไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมชอบชอบความไว อ่ะซื้อกระสุนแล้วครับผม เดี๋ยวถ้ามีตังค์เหลือๆเนี่ยมันต้องใช้เงินประมาณอ่าห้าร้อยนะผมเงินเขียวห้าร้อยเพื่อซื้อ med kit ในการ heal ตัวเองนะตอนนี้เลือดผมเหลืออยู่สองหัวใจว่ะ โดนตบอ่าได้ประมาณสองทีกว่าๆนะผมซอมบี้มันตบหนึ่งทีเลือดลดแค่หนึ่งหนึ่งหัวใจนะผมลดไม่เยอะ แต่ไอตัวใหญ่ไอตัวที่เป็น muscle ตัวกล้ามอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันตบลดไปกี่หลอดเพราะยังไม่เคยโดน แต่ไอตัวกิกกี้พวกนี้เนี่ยซอมบี้ทั่วๆไปเนี่ยตบทีลดแค่หนึ่งหลอดนะครับ ตายสิวะ บางครั้งเรายิงที่หัวก็จริงนะผมแต่กระสุนมันเด้งเข้าไปที่คอมันแล้วมันไม่ตาย นี่นี่นี่ยิง ไอ้ปืน เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยมันบรรจุกระสุนได้หนึ่งร้อยนัดไงเราก็ยิงได้เยอะอยู่แต่ minigun เนี่ยมันน่าจะเป็นพันเลยมั้งเนี่ยหรืออาจเยอะกว่านั้นวะ นี่นี่ยิงไป เอ้ย ในกรณีที่อ่าผมจวนตัวจริงนะผมระหว่างที่ผมกำลัง reload กระสุนอยู่เนี่ยแล้วซอมบี้มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมจะ cancel animation โดยการอ่าถือปืนขึ้นมาใหม่นะผมหยิบแล้วถือปืนอ่าอย่าง reload อยู่เงี้ย ปุ๊บเนี่ยสลับปืนเนี่ยถือขึ้นมาใหม่ cancel animation อืมได้กระสุนสามสิบนัด กระสุนเหลือก็ยิงครับ เอา เอ็กซ์ พี โอเคถึงละ เอาสวัสดี โหวิวยี่สิบห้าเลยว่ะ โอเคผมซื้อกระสุน ตอนนี้ผมยังมีเงินไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดผมมีเงินเยอะกว่านี้ผมจะซื้อ med kit เติมเลือดหน่อย เพราะว่าเลือดมีแค่สองหัวใจเอง ข้างหน้าหนึ่งพันหกร้อยเมตรนะครับผม มันจะมี boost ขึ้นด้วยนะ แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะผม ถ้าเกิดเรากดใช้ boost ไปเนี่ย มันคือการ skip map map หนึ่งไปอีก map หนึ่งนะผม ไปอีกด่านหนึ่งเลย ดังนั้นเนี่ย อ่า พวกซอมบี้พวกเนี้ยเราก็ไม่ได้ยิงนะผม แล้วก็ไม่ได้ เอ็กซ์ พี ด้วย ไม่ได้เงินด้วยนะผม เหมือนข้ามไปเลย ดังนั้นเราต้องยิงนะผมเพื่อเอาเงินเอา เอ็กซ์ พี ใครโทรมาวะเนี่ย เอ้ยโทรศัพท์ผมดังว่ะแป๊บนึงนะผม โถเอ้ยดันตาย โอ้โห ผมต้องรับโทรศัพท์นะผม มีคนโทรมา มันเป็นธุระนะผม ผมต้องอาสละเวลาในการเล่นเกมนะผม แล้วก็ไปรับโทรศัพท์ อ่า เอาเรื่องงานสำคัญก่อนนะครับ แล้วผมก็ตาย อ่า ไม่เป็นไร อ่า เริ่มใหม่ได้ตลอดนะครับผม ตายในเกม แต่ถ้าเกิดซวยในชีวิตจริงเนี่ย เริ่มใหม่ไม่ได้นะครับ ผมต้องเรียงลำดับความสำคัญนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะกอไปถึงด่านที่เราเล่นผ่านมานะผม เราถึงด่านในเมืองแล้วนะ ประมาณด่านที่สามด่านที่สี่นี่แหละ ตอนนี้ผมมาเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าไปรับโทรศัพท์แล้วปล่อยตัวทิ้งไว้แล้วก็ตายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกอกลับไปให้ มาโอเค วนกลับมาที่เดิมแล้วนะครับผม ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าผมเป็น runner มันก็เลยวิ่งไวหน่อย วนกลับมาที่เดิมแล้ว เดี๋ยวไม่รอบรอบที่แล้วผมพลาดนะผมผม fail ผมไม่ตัดออกด้วยอ่ะผมให้ดูนะผมว่าผมเล่นยังไง โอเคเราไปกันต่อนะครับผม เออถือว่าเริ่มใหม่ก็ดีนะครับเพราะว่าเลือดผมก็ regen เต็มหลอดแล้วนะผมมันเต็มสูงสุดได้แค่สี่หัวใจนะผมก็คิดว่ามันสามารถเพิ่มได้มากกว่านี้มันได้แค่สี่หัวใจครับผม เนี่ยไอตัว เล็บยาวเนี่ยอันตรายหน่อยนะต้องต้องรีบกำจัดมันนะครับ แล้วยิงมันดูเหมือนว่าจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะด้วยนะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ๆนะผมตัวพิเศษเนี่ยมันจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะกว่า ตอนนี้เราอยู่ระหว่างเก็บเลเวลนะผมเก็บเลเวลเรื่อยๆจนกว่าจะเวลยี่สิบเนี่ย ไม่รู้ว่าจะหมดภายในคลิปนี้หรือเปล่านะ ผมก็จะพยายามเล่นนะผม ถ้าเกิดเราเล่นจนผ่านนะจนถึงอ่า escape ได้ออกไปได้นะครับผม มันจะให้ เอ็กซ์ พี เรามาห้าร้อยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้หลอดบาร์ด้านล่างเนี่ยอ่ามันมีหลอดเปอร์เซ็นต์บอก H อ่าบอก เอ็กซ์ พี หรือเปล่าว่าตอนนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่บอกนะครับผม เลยไม่สามารถคำนวณได้ว่าผมต้องเล่นอีกกี่ตานะกว่าจะได้อ่าครบเวลยี่สิบนะครับผมแต่แป๊บเดียวอะผมเล่นแป๊บเดียวอย่าก็ได้แล้ว แต่บางครั้งอาจจะไม่จบภายในคลิปนี้นะก็ต้องทยอยติดตามกันไปต่อติดตามกันต่อไปนะครับผม เอ้ยเก็บไม่ทันเอ้ยเก็บได้อยู่ โอเคหมดละ แหมยิงมันจริงๆเลย โอ้กระสุนเหลือเจ็ดนัดผมว่าผมต้องไปอ่าซื้อกระสุนเพิ่มแล้วนะครับผมอ้าวมีสี่สิบห้านัดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เมื่อกี้ยังมีเจ็ดนัดอยู่เลย อันนี้กล่องกระสุน ผมว่าผมซื้อมาให้หมดดีกว่านะผมเพราะว่าเลือดผมเต็มหลอดดี ก่อนที่จะไปถึงด่าน final น่ะด่านสุดท้ายนะผมผมจะซื้ออ่า med kit ไว้สักสองอัน เอาไว้เติมเลือดนะผมในกรณีที่ผมโดนข่วนนะ โอเคตรงนี้มันจะไม่มีทองให้เก็บนะผมอ่าผมมีเงินครบ หนึ่งพัน เค แล้วเห็นปะเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพัน เค หนึ่ง เค นะผม หนึ่ง เค ก็เท่ากับอ่า หนึ่งพัน นะผม ตรงนี้มันจะมีทองนะเราต้องเดินเก็บทองแถวๆนี้นะครับผม โอเคชั้นสองก็จะมีทองด้วยนะครับ เก็บตามพื้นตามห้องตรงนี้ก็จะมีอยู่ตรงเตียง มันจะสุ่มนะผมว่าจะเกิดตรงไหนบ้างแล้วก็ด้านหลังอ่าหลังคานะผมจะลืมมาเก็บนะเนี่ยหลังคาเนี่ยปีนขึ้นไปได้นะครับ นี่มันจะมีทองตกอยู่ตรงนี้ หลายๆคนที่เล่นเนี่ยลืมมาตรงนี้กันนะผมหรือบางคนก็อาจจะไม่รู้นะผมว่ามันมาได้ก็ลืมเก็บทองกันไป โอเคตัวระเบิดอ่ามีน้องในคอมเมนต์มาบอกผมว่าอ่าตรงค่ายทหารนะครับผมมันจะมีทองให้ผมเก็บให้ผมไปสำรวจแล้วก็ไปเก็บด้วยคือไม่ต้องห่วงครับผมผมเก็บมาหมดแล้วครับแต่ว่าอ่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูไงผมจะคลิปให้ดู ว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนั้น อืมยิงยิงยิง เอ้ยตัว Boomer เออยิงแล้วมันได้เอ้ยโอ้โหโอ้โหอย่ายิงนะระยะประชิด ถ้าเกิดเรายิงเนี่ยมันจะระเบิดอ่าซอมบี้รอบๆข้างนะครับผมแล้วมันก็คูณ เอ็กซ์ พี ให้ด้วยนะถ้าเกิดซอมบี้แถวๆนั้นตายมันก็คูณให้ด้วยนี่เนี่ยโอ้โหหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสาม เอ็กซ์ พี เป็นไง อย่างเยอะเลย เฮ้ยต้องมองข้างหน้านะผมอย่าไปมองหลังบ่อย นี่นี่ Boomer หน้าสั่นหน้าสั่นเนี่ย นี่ นี่เนี่ยโห เอ้ย นี่โหได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากถ้าเกิดยิงมันแตกกระจายรอบๆข้างซอมบี้ตัวอื่นนะครับเราจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะ นี่เนี่ย ไอตัวสีเขียวเนี่ยมันเป็นตัวที่ติดพิษหรือว่าติดกัมมันตรังสีอันนี้ผมไม่รู้นะมันใช่หรือเปล่า อ่า radiation นะผมกัมมันตรังสี เฮ้ยกระสุนเลยหนึ่งนัดโอเคยิงหมดไปก่อนนะผมแล้วก็เปลี่ยนแม็กใหม่ เฮ้ยมันจะระเบิดใกล้เราปะวะ หรือถ้าเกิดเราวิ่งไปหาตัว Boomer เนี่ย มันจะไม่ระเบิดใส่เรานะผมอันนี้ผมเดานะมันจะระเบิดใส่เราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะแค่ข่วนเราเฉยๆแต่มันจะไม่ระเบิดถ้าเกิดเราไม่ไปยิงมัน นี่ครับเก็บทองด้วยทองเยอะมาก เนี่ยช่วงแรกเนี่ย ผมเห็นมันทองมันเข้าไปติดอย่างเนี้ยโอ้โหโคตรเยอะเลยครับผมมันบั๊กเข้าไปในชั้นวางของนะครับแล้วก็เก็บไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไรนะมันแค่อันเดียวแต่ผมเคยเจออยู่กรณีหนึ่งมันติดเข้าไปตั้งสองอันนะโหอย่างเซ็งครับผมทองหนึ่งอันก็มีค่านะ <coughs> มีค่านะครับผม ผมซื้อกระสุนได้หมดเลยมีกี่นัดแล้ววะ มีอยู่อ่ามีอยู่ประมาณสามร้อยนัดอ่ะซื้ออีกซื้ออีก ตุนไว้เยอะ แล้วก็เหลือสักห้าร้อยนะผมแล้วก็เอาไปซื้อ med kit นี่ไง med kit มันราคาห้าร้อยนะผมแล้วก็ถ้าเกิดเรารักษาเนี่ยมันจะเพิ่มแค่หนึ่งหัวใจนะ ผมคิดว่ามันเพิ่มเลือดเต็มหลอดหรือว่าได้สักสองหัวใจอันนี้ไม่ใช่นะผมมันเพิ่มแค่หลอดเดียวเพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้นะผมผมจะพยายามไม่ถูกซอมบี้ตบนะ ปกติผมก็วิ่งแบบ play safe อยู่แล้วไงอ่าผมไม่เป็นไรหรอก ถ้าผมจำไม่ผิดอ่าตรงนี้เราจะต้องวิ่งไปเข้าอุโมงค์นะผมมันจะมีอุโมงค์ข้างหน้าเราน่าจะเป็นด่าน final แล้วล่ะไอ้ตรงอุโมงค์อ่ะเป็นด่าน final นะครับ นี่ตัว muscle นี่ มันได้ เอ็กซ์ พี เยอะแน่ๆเลยว่ะถ้าเกิดเรายิงมันอะไอ้พวกไอ้พวกซอมบี้ตัวพิเศษอะมันได้ เอ็กซ์ พี เยอะอยู่แล้วผมพยายามยิงเข้าไว้ แต่บางคนอาจจะประหยัดกระสุนเอาไว้นะผมเอาไว้ยิงยามจำเป็นแต่ก็อย่างที่บอกนะผมถ้าเกิดเราไม่ยิงเราก็ไม่ได้ เอ็กซ์ พี กับเงินนะเราต้องยิงบ้าง โอ้โหอยู่กันเต็มเลยผม reload กระสุนอยู่นะผมไม่สามารถยิงได้ อือหือ despawn หายไปก่อน นี่ตรงตรงนี้มี supply นี่เก็บก่อน อุ้ย โอ้โห โคตรเยอะเลย มันระเบิดกันเป็นโดมิโนหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดตัว Boomer มันอยู่ติดกันนะผม จะระเบิดคู่กันเลยหรือเปล่าเนี่ย นี่ตรงนี้มีกระสุน มันมันจะ drop กระสุนหรือ drop เงินวะ drop กระสุนโอเคดีมาก อยากได้กระสุนนะครับผม เงินเขียวเราหาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว จะว่าไปผมไปเจอ Roblox map อ่า War ซอมอ่า War ซอมเออ War Zombie อะ Tycoon นะผม ไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มมันคืออะไรนะจำไม่ได้ละ Zombie War Tycoon มั้งเออน่าจะ Zombie War Tycoon ถ้าเกิดเป็น map Tycoon เนี่ยผมต้องยืน เอ เอฟ เค เฝ้านานเลยนะผมกว่าเงินจะเต็มแล้วก็เอาเงินไปสร้างของ โอ้โห จะดูหรือเปล่าล่ะครับ แบบ Tycoon เนี่ย ผมไม่ได้เล่น map Tycoon มานานมากแล้ว เพราะว่ามันดูดเวลาชีวิตนะครับผม มันต้องยืนเฝ้า กว่ามันจะผลิต supply ผลิตเงินให้เราเนี่ย กว่าจะซื้อบ้านเต็มหลอดนะครับผม นานอยู่เหมือนกัน โอเค กระสุนมีประมาณสามร้อยนัด เราซื้อให้หมดไปเลยดีกว่า แล้วก็เหลือทอง อ่า เหลือเงินเขียวไว้สักห้าร้อยเอาไปซื้อ med kit นะครับผม อ่า โอเค ห้าร้อย อ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมี med kit อยู่สองอันนะผม นั่นหมายความว่าผมสามารถโดนตบได้แค่สองครั้งนะ ซอมบี้มันตบเราทีนึงจะลดแค่หนึ่งหัวใจนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นตัวพิเศษเนี่ย ไอตัวกล้ามใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจมันลดหัวกี่หัวใจ เพราะผมไม่เคยโดนมันตบ <laughs> แต่เรารักษาตัวตัวเองเอาไว้นะครับผม เก็บเอาไว้ เรายังไม่เวลสิบเก้าเลยวะเนี่ย จะผ่านด่านอยู่แล้วนะครับ เรายังไม่เวลสิบเก้าเลย อันนี้คือเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะ นี่นี่ตัวใหญ่พวกนี้ นี่เนี่ยโอเค ถ้าเกิดเราฆ่ามันตายแล้วผม เราจะได้ทองมานะ เราต้องฆ่ามันนี่นี่ มันจะ drop ทองเยอะมากนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มทองได้ดีมากๆเนี่ย ผมก็ยิงไอ้ตัวพวกนี้นะผมให้มัน drop ทอง แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะอึดนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ยิงเข้าที่ดวงตามันนะ น่าจะเป็น อ่าดาอุ้ย โดน โดนตบเมื่อกี้ทำไมหน้าสั่นวะ แต่เราไม่เป็น damage เอ้ย ไม่โดน damage นะผม อ่า ตัว runner เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะบล็อก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ มีโอกาสที่จะไม่โดนตบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ ถือว่าช่วยได้อยู่นะครับ บล็อกไป ยิง ยิง ยิงที่ตามัน ยิงตามัน โอเค ตาย ยิงเข้าตานะผม โอเค ได้กล่อง supply มา มันจะ drop ทองเยอะมากนะครับ ไอตัวใหญ่เนี่ย ตัวเหลี่ยมๆ นี่นี่นี่ยิงยิงตามันยิงยิงตามันเออนั่นแหละยิงตามัน อะไรนั่นแหละเออ เราฟาร์มทองจากมันได้เลยนะครับผมใครที่กำลังจะหาทองอ่ะแนะนำปืนโหดๆสักปืนหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าที่ตามันนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป อุ้ยอุ้ยโดนกัดโดนกัดอืออือตัวระเบิดเกือบโดน ผมต้อง reload กระสุนปืนนะครับผมก็เลยจังหวะผิดนิดหน่อย เอ้ยผมโดนกลับไปทีนึงเดี๋ยวผมต้องฮิว นี่ยิงยิงมันยิงมันยิงที่ตา กระสุนมันไม่ค่อยนิ่งมากนะผม เอ็ม สองสี่เก้า มันเป็นปืนกลนะครับ machine gun มันค่อนข้างดีดพอสมควร โอเค รักษาก่อน รักษาก่อน นี่นะครับ ฮิวนะครับผม โอเค ได้แค่หัวใจเดียว ตาย โอเค เลี้ยวโค้งข้างหน้านะผม เราจะออกจากอุโมงค์แล้ว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านละ <laughs> ไวดีเหมือนกัน อืม เฮ้ย โอ้โห ใกล้เกิน ใกล้เกิน โอเค ออกจากอุโมงค์แล้ว ข้างหน้าจะเป็นค่ายทหารนะผม พอผ่านค่ายทหารไปได้ก็จบเกมแล้วครับ ตายสิวะ อุ้ย โอ้โห ระเบิดใกล้เกิน โอ้โห หน้าสั่นเลย โอเค จบเกมแล้ว หืม ค่ายทหารนะผม military base โอเค เราฮิวก่อน ยาเหลือนะครับผม เพราะยังไงก็จะจบเกมอยู่แล้ว มันจะรีเซ็ตของเรานะครับ เราก็ฮิวเล่นๆไปก่อน ตรงค่ายทหารเนี่ยมันจะมีทอง drop ด้วยนะ ผมอย่าลืมมาเก็บนะ อ่า ถ้าก็เท่าที่ผมสำรวจมาเนี่ย มันจะมี drop อยู่สองที่นะผมก็คือภายในค่ายตรงนี้ตรงศูนย์ตรงนี้นะผม แล้วก็ตรงในตรง hangar ตรงนู้นน่ะ ตรงโรงเก็บเครื่องบินนะผม เดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้ก่อน เอ้ย หวังว่าเน็ตจะไม่หลุดอีกนะ รอบที่แล้วเรามาถึงค่ายทหารนะผม แล้วก็เน็ตหลุด ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู โอ้โห โคตรเสียดายเลยนะครับผม แต่มันก็อ่ะ ถือว่า save ของของเราเอาไว้นะผม save ทองของเราเอาไว้ที่เรามาเก็บเนี่ย เนี่ยตรงห้องเนี้ยโซนไหนจะไม่มีอะไรนะผม ผมมาสำรวจหลายรอบแล้ว ตรง ตรงเนี้ยอ่ะ ตรงหลังบ้านนะ ผมก็จะมีทอง drop อยู่ประมาณ สองสาม อัน แล้วก็ต้องวิ่งมาเก็บด้วยนะ นี่ตรงนี้เป็นห้องครัว แต่บนก็มีนะผมเนี่ยเต็มเลย อืม เยอะมากๆ ไอ้การที่เกมมัน drop ทองเอา เอาไว้ให้เราในด่านสุดท้ายนะผมก็คือเป็นรางวัลสำหรับคนที่ผ่านด่านนะ มันเลยเอามาวางไว้ให้ ตรงนี้อ่ะห้องนอนก็จะมีอยู่สองอัน มันจะสุ่มเกิดนะผมว่าทองจะได้กี่อัน ขึ้นอยู่กับว่าเกมมันทำมาให้เท่าไหร่ แต่บางครั้งเนี่ยผมขึ้นไปด้านบนเนี่ยแม่งเยอะมากๆนะผม โอเคต่อไปเราก็ไปดูที่อ่า hangar กันต่อนะครับผมว่ามีทอง drop ไหม บางครั้งก็ไม่ drop นะผม อ่าดูเหมือนว่าผมจะเห็นอยู่หนึ่งอันนะ ตอนผมเล่นเนี่ยมัน drop แถวๆเนี้ยเยอะมากๆนะผม ผมไปสำรวจอยู่ตรงนั้นอยู่ อ่า อยู่ตลอดก็คือไม่ได้มาสังเกตตรงนี้เลย พอเดินมาเนี่ยมันเกิดเยอะมาก อย่าลืมมาเก็บนะครับผมตรง hangar โอเคเรา escape กันดีกว่า หนีนะครับผม มันได้แค่อ่าห้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับ หลอดตรงนี้ก็ไม่แสดงบอกเลยว่ามี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ โอเคได้ห้าร้อย อ่าครับผม บวกห้าร้อย เอ็กซ์ พี โอเคผ่านด่านละ รู้สึกว่าเวลจะไม่ขึ้นภายในคลิปนี้ว่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องเล่นอีกกี่ตานะ กว่าจะเวลอ่ะยี่สิบนะผม เดี๋ยวผมจะพยายามไปชุบตัวมานะ ขอเวลาเล่นอีกแป๊บนึง ไม่นานหรอกครับผม ขาดอีกแค่สองเวลเอง ผมปั่นปั้นทั้งคืนนะไม่ต้องห่วง <laughs> เพื่อคุณผู้ชมผมทำได้อยู่แล้วครับผม โอเคผ่านด่านแล้วผม มันก็จะให้ทองกับได้บูทเรามานะผม เวลก็ <laughs> ยังไม่ขึ้นนะ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวปืน เอ็ม สองสี่เก้า แล้วกันนะผม มันบรรจุกระสุนได้เยอะดีนะผมมีหนึ่งร้อยนัดนะ แต่ minigun เนี่ย น่าจะเยอะมากๆเลย น่าจะประมาณหลักพันหลักร้อยแหละ เพราะผมก็ไม่เคยซื้อมาเล่นไง โอเค เดี๋ยวพอผมเวลยี่สิบผมจะมาซื้ออ่าเล่นให้ดูนะผม แล้วก็เอาเงินเอาทองที่เหลือเนี่ยไปสุ่ม Pink Panther ของเรากันต่อ ถึงแม้ว่ามันจะ drop ยากก็ตามนะผมตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะระดับ Legendary นะครับผม โอเค ผมขอไปชุบตัวก่อนนะผม เดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกทีใหม่นะผม จนกว่าผมจะเวลยี่สิบนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ